ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chillax Podcast นะครับ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับว่าปัจจัยอะไรที่เราควรคำนึงถึงก่อนย้ายประเทศนะครับ โอเค ก็คือเนี่ยเราได้ไปดูโพลมา มี 10 ประเทศที่น่าอยู่ในโลกนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู
อืม
ปิ้ง โอเคประเทศพวกนี้แบบธรรมชาติเยอะใช่ไหมน้องแก้ม
อืม อืม
แล้วก็ slow life
ส่วนใหญ่ เป็นประเทศที่ธรรมชาติค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ได้เป็นที่ที่แบบแสงสีเสียงความปลอดภัยสูง
เยอะมาก ใช่ ไม่มีตึกสูงๆเหมือนดูไบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ธรรมชาติส่วนใหญ่
มัน ใช่
แล้วประเทศเหล่านี้นะครับย้ายไปอยู่ยากมาก
อืม
เพราะอะไรครับน้องแก้ม
มันย้ายไปอยู่ยากอะเพราะว่าขั้นตอนการทำวีซ่าค่อนข้างที่จะยากนะคะเวลาเราจะไปอะเพราะว่าหนึ่งคือยิ่งเราจะย้ายประเทศอะไปใน category ของ residency อย่างเงี้ยค่ะมันจะยากเพราะว่าการที่เขาจะรับคนเข้าหนึ่งคนอะเขาต้องการจะ
อืม
make sure ว่าประชากรที่จะย้ายมาเป็นประชากรที่มีคุณภาพดังนั้นเขาก็จะค่อนข้างเข้มงวดเรื่องการเช็คสุขภาพนะคะว่าคนที่จะย้ายเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีโรคประจำตัวร้ายแรงที่จะส่งผลต่อแบบ
อืม สุขภาพ ประชากรของเขาอ่ะ
ใช่ที่มันจะส่งผลต่อประชากรของเขาแต่แค่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะเขาก็ดูด้วยว่าคือเหมือนย้ายเข้าไปปุ๊บแบบมันจะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับเขาไง
อ๋อใช่จริงจริง
ใช่แล้วก็การที่จะย้ายเข้าไปก็คือต้องเป็นคนที่อาจจะเป็น skill ที่ขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเขาก็จะมี
ใช่
criteria ตามแต่ละประเทศของเขาแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากบางประเทศก็จะมีกำหนดว่าการที่เราจะย้ายไปเราต้องมีงานรองรับแล้วงานเนี้ยเราต้องมีรายได้ต่อชั่วโมงเนี่ย
กี่บาท
ขั้นต่ำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือมีสุขภาพมี skill set ละแล้วก็
เป็น skill migrant
คดีก็ต้องไม่ต้องติดตัว
<laughs> ต้องไม่มีคดีติดตัว
ต้องไม่มีคดีติดตัวฮะใช่ครับ
<laughs> คดีต้องไม่ติดตัว
ใช่ก็คือต้องเป็นคนดีอ่ะของสังคม
เออใช่ต้องเป็นคนใช้คำว่าเป็นคนที่มีคุณภาพตามหลักของ
ใช่
วีซ่าความหมายของการทำวีซ่าใช่
ถูกต้อง ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วมีสิ่งอะไรบ้างที่เราต้องพิจารณาก่อนที่เราจะย้ายมาประเทศนั้นๆนะฮะ
อือฮึ ก็สิ่งที่ต้องพิจารณาสำหรับแก้มนะแก้มคิดว่าค่าครองชีพเนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก
จริง
ค่าครองชีพเนี่ยมันก็อยู่ที่ปัจจัยห้าอาหารยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นสิ่งที่เราต้องจ่ายทุกวันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันติดตัวเนาะ ส่วนอันต่อไปเนี่ยแก้มรู้สึกว่าเป็นค่าบ้านค่าบ้านก็คืออาจจะเป็นค่าเช่าว่ามันเป็นกี่ส่วนของรายได้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามองการไกลนะก็คือมองว่าค่าบ้านเนี่ยคือ
ๆใช่ การไกล
มันมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนที่เราจะสามารถหาเงินมากเพียงพอที่จะสามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ในประเทศนั้นถ้าเราต้องการอยู่แบบตลอดไปแล้วอยู่แบบมั่นคงนะคะ
อืม ใช่ ถูกต้องใช่
ต่อไปก็คือดู disposable income disposable income ก็คือ income ก็คือรายได้หลังจากหัก tax แล้วนะคะ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องมาดูที่ percentage ของภาษีที่เราต้องจ่ายต่อรายได้ของเรานะคะ
ครับ
อย่างเช่นประเทศ10ประเทศที่เขาบอกมาใช่ไหมคะที่อยู่ในโพลว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่มากที่สุดอะสิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันคือ
ใช่
tax สูงมาก
แท็กสูงมากครับใช่แท็กสูงมาก
tax สูงมากอย่างเช่นประเทศที่มาอันดับหนึ่งนะคะคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์
yes สวิตเซอร์แลนด์ ครับ
tax rate อะค่ะ maximum tax rate อยู่ที่ 36%เขาจะมี
อื ม
tax system ของเขาเป็น progressive tax นะคะก็คือ The more you earn the more you pay ก็คือถ้าเรารายได้มากเราก็
ใช่ครับผม ก็จ่ายเยอะครับใช่อย่างเช่น
อ่าฮะ ใช่อ่าฮะนิวซีแลนด์นะคะ
นิวซีแลนด์
tax rate จะเริ่มต้นนะคะที่ 10.5%เอง อันนี้ค่อนข้างไม่เยอะนะ
อ่า สำหรับคนที่แบบได้เงินไม่ค่อยเยอะมาก
ใช่ละสำหรับคนที่ได้เงินถึงแบบ14,000 14,000 ดอลต่อปีก็คือแทบจะไม่
อืมเอาสิ
earn อะไรเลยอะ
พวกพาร์ทไทม์อะ พาร์ทไทม์อะไรพวกนี้ใช่
part time job อย่างเงี้ยค่ะ พวก part time job อย่างเงี้ยค่ะ จะเริ่ม
อืม
ทำที่แบบ 20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ได้ minimum wage อย่างเงี้ยค่ะจะอยู่ที่ 10.5%ต่อปีนะคะ
ใช่ ใช่ ถ้าสมมติคนหนึ่งแบบทำงาน full time เนี่ยทำงานมาสักพักแล้วอายุ30ได้เงินประมาณแสนดอลต่อปีต้องเสีย tax ประมาณเท่าไหร่ครับ
แสนดอลเนี่ยจะอยู่ที่ 33%
โหก็ประมาณ33,000เสีย tax 33,000
30,000 ต่อปี
ครับ
ก็คือเยอะเยอะค่อนข้างเยอะ
เยอะ
แต่ว่าตอนเมื่อวันที่ 1 April ของเดือนปีที่แล้วนะคะ
อืม ว้าว
เขาเพิ่งนิวซีแลนด์เพิ่งเปลี่ยนกฎหมายก็คือคนที่ earn income มากกว่า 180,000 ดอลลาร์ต่อปีนะคะ
อืม ครับ
จะเสีย tax อยู่ที่ 39%
39 10นี่เกือบครึ่งเลยนะ
39% ใช่ค่ะใช่
นี่เกือบครึ่งนะครับ เอาแล้วพวกนี้แล้วเราเสีย tax ไปเยอะขนาดเนี้ยเราเสียไปเพื่ออะไรแกม
เนี่ยอันเนี้ยก็จะลิงก์มาที่
อุ้ย
ทำไมถึงต้องจ่าย
ลิงก์ perfect เลยอ่ะผมไม่ตั้งใจเนี่ย
เออ ทำไมถึงต้องจ่าย tax เยอะถูกไหมคะ
โอเค ทำไมได้ครับ
ดังนั้นการจ่าย tax เยอะมันก็จะเข้าไปอยู่ที่สวัสดิการรัฐนะคะ
อืม
ทำไมถึงเขาบอกว่าทำไม10ประเทศเนี่ยถึงเป็นประเทศที่น่าอยู่คือหนึ่งนะคะ รักษาพยาบาลฟรี
ใช่ healthcare
แล้วก็ healthcare education เรียนฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ tax เนี่ยมันก็จะไปเข้า
education เรียนฟรีใช่
ของเรื่องพวกนี้เนาะ
ใช่ พวกhealthcare เนี่ยคือถ้าเราประสบอุบัติเหตุอย่างเช่นเราแบบรถชนหรือว่าหกล้มอะไรเงี้ยคิ้วแตกเรารักษาฟรีใช่ไหมแกม
อืม ฟรีถ้าเราเป็นประชากรของเขาก็คือฟรีอืม
ใช่ฟรี ใช่ฟรีแล้วก็โรงถ้าเราไปโรงเรียนเงี้ยถ้าไม่ใช่มหาลัยนะโรงเรียนพวกhigh
อืม
school เงี้ยเรียนฟรีนะคือที่นี่เขาจะให้บริจาคเงินนะฮะถ้าเราไม่มีตังค์บริจาคก็เราก็เรียนฟรีได้แต่ถ้าเราบริจาคก็บริจาคกี่บาทก็ได้ใช่ไหมแก้ม
ฟรี ใช่
ใช่ก็ดีนะครับผมโอเคแก้มเราแล้วเราถ้าเราเสีย tax ไปเยอะเนี่ยมันมีอะไรที่มันดีต่อเราในอนาคตมั่งถ้าเราแก่ไปอะไรเงี้ย
อืม สิ่งที่เด่นชัดเลยก็คือตอนที่เราเกษียณอายุนะคะ ตอนที่เราทำงานเสร็จแล้วเลิกแบบก็คือแล้วแต่นะว่าแต่ละประเทศบางคนเกษียณอายุ65หมายถึงบางประเทศ
อืม
บางประเทศอายุ60อย่างนิวซีแลนด์เนี่ย60ก็คือหลังจากอายุ60ใช่ไหมคะรัฐบาลก็จะจ่ายเงินเป็นรายอาทิตย์ให้กับคนที่เกษียณแล้ว
อืม
อันนี้ไม่ได้มาคือเป็นเงินที่รัฐบาลให้เลยนะคะ
ก็เยอะอยู่นะ
ก็คือทุกคนที่ได้ที่เป็นประชากรก็คือได้
ได้
ใช่
ก็ประมาณ400ดอลนะต่ออาทิตย์
400 ดอลต่ออาทิตย์
ใช่ ประมาณอาทิตย์
ก็ค่อนข้างเยอะนะ คือสำหรับคนแก่เขาก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรแล้วอะ
ถือว่าเยอะ ใช่ก็เอาไปซื้อพวกหวยทุกอาทิตย์นะฮะ
อืม ใช่ คนแก่อะค่ะ คือสมมติว่าเงินเดือนเนี่ย สิ้นเดือนปุ๊บว่าเงินเขาเหลือเท่าไหร่เขาก็จะไปซื้อลอตโต้หมดเลย
อืมรู้ได้ไงอะ
จากประสบการณ์ตรงเพราะว่าเวลาเราไปเอาดาวซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็จะเห็นคนแก่ถือลอตเตอรี่หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเคยอยู่
ใช่ ใช่
host เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยคนแก่เขาก็จะซื้อลอตเตอรี่หมดเลยเพราะเขาไม่มีสิ่งที่ต้องเอาเงินไปใช้กับอะไรแล้วอะคือไม่สบายป่วยก็เข้าโรงพยาบาลรักษาฟรีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม ใช่ แล้วว่าคือประเทศพวกเนี้ยอีกอย่างหนึ่งเคยคือแบบ healthcare เขาอย่างเงี้ยอย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยไปตรวจโรคโควิดเนี่ยเราก็ตรวจฟรีนะ
ใช่
แล้วก็ไปฉีดยาก็ฉีดฟรีใช่ไหมฮะฉีดฟรีใช่ก็คือ
ฉีดฟรี
tax ที่เราเสียไปเนี่ยเขาก็เอาไปซื้อพวก
วัคซีน
ลงทุนใน healthcare ให้เราใช่
ใช่ค่ะ
ถือว่าดีเลยนะครับผม
ใช่ แล้วก็หนึ่งสิ่งหนึ่ง key take away นะคะที่เราอยากจะฝากเอาไว้
นี่
สำหรับคลิปนี้
key takeaway นะครับ
key take away ที่เราอยากจะฝากไว้ในคลิปนี้นะคะ ก็คือการที่เราจะย้ายประเทศประเทศหนึ่งอะมันสำคัญที่เราจะรู้ความต้องการของชีวิตเราเนาะเพื่อที่เราจะเลือกประเทศที่เข้ากับเรามากที่สุด
อืม จริง
อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ค่อยสนใจตอนเกษียณว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง แต่เราอยากได้เงินมากที่สุดณตอนนี้ที่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องหาประเทศที่แบบ tax น้อยๆนะคะเป็นแบบ tax income tax น้อยๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ค่าครองชีพไม่ค่อยสูง มันก็จะทำให้เราอะสามารถเก็บเงินได้เยอะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราอะอยากจะย้ายถาวร แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะ concern เกี่ยวกับชีวิตหลังวัยทำงาน เราก็ต้องดูประเทศที่เขามีสวัสดิการหลังวัยเกษียณที่ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใช่
ดังนั้นก็ควรที่จะศึกษาสิ่งเหล่านี้ให้ดีก่อนที่เราเลือกว่าเราจะย้ายประเทศอะไรค่ะ
ดีก่อน ใช่ครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะที่ดูเรานะครับก็คลิปต่อไปเราจะพูดเกี่ยวว่า10ประเทศอะไรที่ติด
โอเค
top ประเทศที่น่าไปอยู่ที่สุดในโลกนะฮะ โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ
บาย กิริง จบ